คือมันมี story ค่ะโอ๊ย <laughs> มันมี story ค่ะ เพราะว่าคนจีนเนี่ย ถ้าเขาจะใส่หยกแบบนี้นะ มันต้องมีเรื่องมีราว คนจีนเขาจะไม่ทำหยกหรือไม่ใส่หยกที่ไม่มี story เนาะจ้าจ้า <laughs> ลูกค่ะ มีใครอยากกินไข่ดาวไหมสองหมื่นห้า
ปลาทอดค่ะ
บอทอดโอ้ยน่ารักมากอ่ะว้ายโอ้ยโอ้ยน้องถั่ว
花生。
หยกเหลือง
เพิ่มพักอีกอย่างแล้วยัง
อันนี้กินได้ไหมอ่ะหนึ่งชื่อวะ
กินได้เลยเดี๋ยวที่ห้างแล้วมัน
อุ้ยแต่ว่างานเล็กๆก็มีนะ งานเล็กๆแบบนี้ ใครอยากได้งานแบบเล็กๆ ไปทำจี้ทำหัวแหวนทำข้อมือได้หมดเลย น้ำแข็งด้วยใสๆ มันตลกมากเลยอ่ะเห็นเกาเชียวเนี่ย ถ้าอยู่ที่เนี่ยจะมีของแปลกๆเยอะมาก คือถ้าใครชอบอ่ะก็เข้ามาในเพจเนาะ他们知道我我不是说中文เขารู้จ้ะ ดังนั้นเนี่ยเราพูดอะไร很多人看着我。